นี่คือหัวและสายชาร์จที่ทั้งชาร์จเร็วแล้วก็ปลอดภัย แล้วสายเขาอะไม่ได้ไว้แค่ชาร์จอย่างเดียวนะ เดี๋ยวพามาดู นี่คืออะแดปเตอร์จาก Aukey Comet 45 วัตต์ จริงๆอะผมรีวิวไปหลายตัวแล้วกับ Aukey งานประกอบเขาแน่นจริง ไว้ใจได้แน่นอนอย่างตัวนี้จะมีเทคโนโลยี GaN 3 ที่ใหม่ล่าสุด ชาร์จได้สูงสุด 45 วัตต์ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android แล้วก็คอมพิวเตอร์บางรุ่น มีระบบป้องกัน Anti Protect ที่กันไฟฟ้าลัดวงจร ไฟเกิน ความร้อนเกิน แล้วก็กันฟ้าผ่าด้วย เป็นปลั๊กมาตรฐานมอกแบบหัวกลมนะ จะเสียบแน่นไม่ spark ที่สำคัญคือมันเล็ก เล็กจริง ๆ และที่เด็ดเลยคือสายชาร์จจาก Aukey เหมือนกัน ตัวนี้จะชาร์จเร็วถึง 100 วัตต์เลย มีชิปที่จะปรับการจ่ายไฟให้เหมาะกับแต่ละอุปกรณ์ด้วย แต่ช่วย save สุขภาพแบตบนเครื่องเราได้ และคือเส้นเนี้ยมันดีตรงที่เอาไปใช้เสียบเป็นสายข้อมูลได้ด้วย เพราะมันส่งข้อมูลได้เร็วมาก เป็น USB 3.1 Gen 2 แล้วก็ยังรองรับการส่งภาพ 4K 60 Hz อีกด้วย วัสดุตรงหัวเนี่ยจะไม่ขึ้นสนิม ตัวสายเป็นไนล่อนถักกับกราฟีนหนากว่าปกติถึง 2 เท่า ซึ่งจะแข็งแรงมาก ถ้าทุกคนกำลังดูหัวกับสายชาร์จ 2 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ชาร์จไว ปลอดภัย แล้วก็ใช้ได้แบบสบายใจได้เลย โดยเฉพาะสายนะ มันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วย คือสะดวกมาก